นี่อย่ามายุ่งกับข้านะ อ่า ท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านพี่มิลลิ นี่มันอะไรกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไอ้ อ่ะ นี่เจ้าไปไหนมา ท่านพ่อตามหาเจ้าอยู่นะ เฮ้ ตื่น ท่านพี่ ใครเป็นพี่ของเจ้ากัน ช่วยข้าด้วย อะไรนะ เจ้ากำลังทำอะไรนะ โรสเซต เกิดอะไรขึ้น ข้าขอโทษโรสเซต ข้าล้อเล่นมากเกินไปหรือเปล่า ข้ารู้แล้วว่าทำไมเจ้าถึงจำเคียนไม่ได้ ข้ารู้แล้วว่าทำไมเขาถึงจำเคียนไม่ได้ ตอนที่ข้าถามและปฏิกิริยาของเขาต่อสายตาของเคียน ข้าขอโทษ พวกเราคืนดีกันนะ ได้ไหม รูปลักษณ์ภายนอกของเขาก็ไม่แตกต่างกัน เคียนไม่ใช่มนุษย์ อะไรน่ะ ทำไมถึงไม่เหมือนในต้นฉบับล่ะ ไม่ ข้าไม่ชอบเจ้าแล้ว อย่าเข้ามานะ ฮะ องค์ชายรัชทายาทจะรบกวนสมาชิกในครอบครัวของดยุคเวนเก้ได้ยังไงกัน คาลิก ทำไมเจ้าถึงโง่ขนาดนี้นะ หนึ่งวินาทีก่อนเปิดโหมดสัมผัสไม่ใช่เหรอ ยังไงก็ตาม วันนี้ก็คงยากที่จะคืนดีกับเจ้าสินะ ถ้างั้นไว้เจอกันใหม่นะ ถ้าโรสเซตคิดถึงข้า ข้าสัญญาว่าข้าจะไปหาเจ้าตลอดเวลา งั้นข้าไปก่อนนะ โรสเซต ข้าไม่ชอบเจ้าแล้ว ไม่ต้องกลับมาหาข้าอีก ข้าไม่เป็นเพื่อนกับเจ้าแล้ว มีบางอย่างผิดปกติกับต้นฉบับ แต่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้าเลย มันตั้งแต่เขาเซมอนเคียนที่เกี่ยวข้องกับข้า เขากลายเป็นเจ้าชายก่อนที่ข้าจะกลับวังเวนเก้ แล้วเหตุผลคืออะไรล่ะ มันแตกต่างจากต้นฉบับได้ยังไงกัน ถ้าเขาข้าเข้าใจว่ามีบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ ที่ข้าไม่รู้จัก องค์ชายรัชทายาทไม่ใช่มนุษย์ มันต่างจากต้นฉบับโดยสิ้นเชิง เจ้าจะจับเสื้อข้าอีกนานแค่ไหน เฮ้ ข้าขาข้าไม่มีแรงเหลือแล้ว เฮ้ย ขอโทษนะ บางทีข้าอาจจะยืนไม่ไหวแล้ว ท่านช่วยเรียกใครสักคนมาช่วยข้าหน่อยได้ไหม ข้าจะอุ้มเจ้าเอง อะไรนะ ถ้าเจ้าไม่ชอบก็ตามใจเลย อ่าไม่ ข้าขาข้าข้าชอบสิ ให้ตายสิ แค่เดินไปรอบๆ เพื่อบอกทุกคนว่าข้าเคยอุ้มเจ้า ข้าไม่ทำแบบนั้นหรอกนะ นี่ อะไร องค์ชายรัชทายาทชื่ออะไรหรอ แล้วชื่อจริงของเขาล่ะ เพราะเคียนไม่ใช่ชื่อจริงของเขา ก่อนอื่น ถ้าข้ารู้ชื่อจริงของเขา ข้าไม่รู้อะไม่รู้เหรอ จะไปรู้ทำไม คงงั้นแหละ กับบุคลิกของคาลิก บางทีเขาอาจจะไม่รู้จริงๆ เกิดอะไรขึ้น ทำไมคาริกถึงได้อุ้มเจ้ามาที่นี่ องค์ชาย ขาข้าเจ็บ เขาเลยต้องอุ้มข้ามาด้วย ข้าข้าไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ได้ เพราะงั้นเราต้องเปลี่ยนหัวข้อก่อน ท่านพี่ก็มาด้วยเหรอคะ การกล่าวการอัญเชิญของคืนราชวงศ์จะล่าช้าเล็กน้อย ข้าสามารถอยู่บ้านได้นานกว่านี้อีกสักหน่อย จริงเหรอ มาอยู่ด้วยกันเถอะ ฮ่า ข้าก็อยากกอดลอตตี้เหมือนกันนะ ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนมากมายนอกจากข้า ดังนั้นอารมณ์ของข้าจึงดีขึ้น เอ๊ะ งานที่วังเสร็จแล้วกลับบ้านกันเถอะ ค่ะท่านพ่อ ท่านพ่อข้าเดินเองได้ ขา ขาของเจ้ายังสั่นอยู่ เกิดเรื่องอะไรขึ้น อ่า ไม่มีอะไรค่ะ จริงเหรอ ถึงจะน่าอายแต่การถูกกอดทำให้ข้ารู้สึกปลอดภัย แต่ท่านพ่อ ข้า แต่ท่านพ่อคะ ชื่อจริงขององค์ชายรัชทายาทชื่ออะไร แต่ท่านพ่อคะ ชื่อจริงขององค์ชายรัชทายาทคืออะไรเหรอคะ ทำไมเจ้าถึงอยากรู้ล่ะ เพราะเราจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นละมั้ง เจ้า เจ้าทั้งสองคนสนิทกันมากขึ้น เมื่อกี้ข้าตะโกนใส่เขาว่าไม่อยากเป็นเพื่อนด้วยแล้วไม่ใช่เหรอ ข้าไม่รู้ อะไรนะ ชื่อของสมาชิกราชวงศ์จะไม่ถูกเปิดเผยโดยพลการ คนที่อยู่ในตำแหน่งสูงสุด คนที่อยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจสูงสุดไม่ได้ถูกเรียกด้วยชื่อ ไม่ไม่ นี่มันแปลกจริงๆ ไม่ใช่ข้าบอกเจ้าไม่ได้ แต่เขากลับพูดว่าข้าไม่รู้ ข้าเห็นความสัมพันธ์ระหว่างจักรพรรดิกับเฮนเรียตเป็นแบบเป็นไปได้ยังไง แปลกจัง ความจริงที่พ่อข้าไม่รู้ชื่อขององค์ชาย องค์ชายไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องธรรมธรรมดาที่ไม่รู้ หลังจากกลับมาจากวัง ข้าก็ถามเอเบลกับคามิแลนเหมือนกัน แต่เจ้าต้องการที่จะรู้ไปทำไมเหรอ พวกเขาดูไม่สนใจเลย ไม่ว่าข้าจะค้นหาเอกสารที่กี่ฉบับ ไม่ว่าข้าจะค้นหาเอกสารกี่ฉบับ ข้าก็ยังไม่รู้ชื่อของเขาอยู่ดี ท่านไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อจริงของราชวงศ์หรอกนะเจ้าคะ เอนิสยังบอกอีกว่าเธอก็ไม่รู้ชื่อขององค์ชายรัชทายาท ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นที่รู้จักในฐานะอาจารย์และพี่เลี้ยงขององค์ชายรัชทายาทก็ตาม ข้าดีใจที่ข้าดีใจที่คุณหนูดูเหมือนจะสนิทกับองค์ชายรัชทายาทมากขึ้น พระองค์ทรงเป็นบุคคลที่น่าอัศจรรย์จริงๆ ดวงตาสีฟ้าที่สวยงามและผมสีแดง ผมสีแดงทองเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์ เคียนที่ข้ารู้จักหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่า ข้าคิดอะไรหลายอย่าง ข้าวาดออกมาเยอะเกินไป ฮะ อะไรกัน เวลาผ่านไปเร็วมากเลย ถึงเวลาที่สาวใช้จะมาบอกข้าว่าได้เวลานอนแล้ว แต่ทำไมไม่มีใครมา ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลย เฟน่า แมรี่ แปลกจัง ทำไมที่นี่ถึงเงียบแบบนี้ล่ะ เพราะไฟดับข้าเลยมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลย อ่า ข้างหน้าไม่มีอะไรเลย คุณหนู ตรงนี้มีคนของเราอยู่ เอ่อ เอ่อ คุณหนูวิ่งหนีไป ฮะ เอ๊ะ ท่านรุ่น ถูกโจมตีเหรอ แต่ต้องมีกำแพงเวทมนต์ในปราสาท ท่านยังพลังเวทถูกแทรกแซงพลังออกไป พวกเขาเป็นเสียงของผู้ใช้ปีศาจ ไม่มีเสียงที่ต่างจากปกติ มือสังหารปกป้องเราทำไม่ได้ อา อาจารย์ ฮะ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย มัน ห้องของคาริก คนที่ตาย เพราะถูกปาดคอ ปราสาทเวนเก้ได้รับการปกป้องโดยพลังของผู้หญิงตาสีเงินในผ้าคลุมหน้า เธอเป็นดาวผู้พิทักษ์ของเฮนรี่และมีเกราะที่แข็งแรงมาก เพื่อทำลายมัน เจ้าต้องมีพลังที่ทำลายพลังเวทมนต์และเวทมนต์ทั้งหมด และมันก็เป็นไปได้ ไม่มีอะไรนอกจากความปรารถนาเงียบๆของขุมนรก คาริกได้โปรดปลอดภัยด้วยนะ คาริก ฮะ นี่แน่ เอิก วิลลอตตี้วิ่งเร็ว ไปเร็ว ไปเรียกท่านพ่อมา เอิก คาริก ไอ ถึงเจ้าจะเรียกหาดยุคมันก็ไม่มีประโยชน์หรอก คนอื่นก็อยู่ที่นั่นแล้ว เอิก โอ้ไม่นะ เธอ เธอไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย ถ้าเจ้าไม่พอใจ เจ้าก็ขอโทษพ่อของเจ้าสิ นายจ้างของข้าต้องอยากมีชีวิตอยู่อีกนาน อย่าทำนะ เดี๋ยว หนูจนมุมจะไม่กัดแมวเหรอ อึก ฮะ เจ้า เจ้าต้องไป อ้า ฮะ คาริก คาริก ไม่ ท่านไม่ควรเห็นอะไรเช่นนี้ ไม่เป็นไรนะ <laughs> ดูเหมือนว่าเขาจะตกใจมากเลย เด็กเล็กแตกหักง่าย หากมีผลกระทบเล็กน้อย ข้าช่วยเจ้าไว้ เจ้าจะไม่ขอบคุณหน่อยเหรอ ไม่เป็นไรแล้วที่จะหันกลับไปดูตอนนี้ โอ้ หรือเจ้ากลัวเลือด บ้าอะไรเนี่ย กลิ่นเลือดหายไปหมดแล้ว ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้ว ถ้าจะหันกลับไปมอง ลองดูสิ ฮะ เสียงใครกัน คุ้นหูจัง ข้างหลังของข้า ฮะ อืม เจ้าไม่เป็นอะไรแล้ว เจ้า เจ้า ทำไมกัน เจ้ามาที่นี่ได้ยังไง ทำไมกัน เจ้าตกอยู่ในอันตราย ข้าจะไม่มาได้ยังไง ข้าสัญญา หากโรเซตคิดถึงข้า ข้าจะเป็นคนนำทางข้ามา หากข้าสัญญา หากโรเซตคิดถึงข้า เจ้าจะเป็นคนนำทางข้ามา เจ้า เจ้าเป็นใคร ข้าอยากจะช่วยเจ้า เพื่อนของข้า ทำไมข้าถึงไม่รู้มาก่อน อะไรนะ โลกนี้เป็นโลกที่ได้รับการคุ้มครองโดยดาวผู้พิทักษ์ มีสิ่งเดียวที่สามารถเรียกว่าสัตว์ประหลาดที่นี่ ข้า ข้าเป็นมลทิน ทำไมข้าถึงไม่รู้มาก่อน แต่มันเป็นเครื่องหมายเดียวของคำสาปในโลกใบนี้ หายนะที่น่ากลัวที่สุด จากนี้ไป อีโน เจ้าจะคิดว่าข้าเป็นตัวปลอมที่ไม่มีอยู่หรือไม่ ข้าไม่อยากถูกปฏิบัติแบบนี้ มนุษย์อย่างเจ้าเรียกข้าว่าราชาแห่งความอัปยศมาโดยตลอด และพวกเขาก็กลัวเจ้า บทสุดท้าย บทสุดท้ายของงานที่ยังไม่เสร็จเป็นสิ่งที่สุดท้ายที่อยู่ในใจของข้า นำโลกนี้ไปสู่จุดจบกันเถอะ คำสาปที่ทิ้งไว้โดยชายคนหนึ่งที่หายตัวไปจากโลกใบนี้ ความจริงที่ว่าเขายังมีชีวิตอยู่นั้นคือหายนะ และผู้ที่ลุกขึ้นคือพระเจ้าแห่งความชั่วร้ายทั้งปวง ข้าไม่รู้จักเขาในนวนิยายเรื่องนี้เพราะทุกอย่างถูกเขียนด้วยคำพูด เมื่อการแสดงออกของเขาปรากฏต่อหน้าต่อตาข้า ข้ากำลังเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวแบบไหนอยู่ ไม่ ฮะ ทำไมเจ้าถึงกลัวขนาดนั้นล่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไรทำให้เจ้าต้องกลัวแล้ว ข้าคงเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญสินะ ทุกคนในครอบครัวเจ้ายังปลอดภัยดี มีอะไรผิดปกติอีกหรือเปล่า เจ้าบาดเจ็บตรงไหนไหม ไม่ ข้าไม่ต้องการ อย่าเข้ามานะ ไปให้พ้น งั้นข้าจะอยู่อยู่ตรงนี้ และอยู่ให้ห่างจากเจ้า นี่พอหรือยัง ท้ายที่สุดแล้ว เขามาลงเอยแบบนี้ได้ยังไง องค์ชายรัชทายาทถามจริงๆ องค์ชายรัชทายาทนี่มันเกิดอะไรขึ้น องค์ชายตัวจริงตายไปเมื่อหลายปีก่อน ข้าอาศัยอยู่ในร่างกายมนุษย์นี้มานานแล้ว แม้แต่ตอนที่องค์ชายตัวจริงถูกลอบสังหาร ข้าก็อยู่ที่นั่นด้วย ข้ารู้ว่าข้าไม่ใช่มนุษย์ เมื่อตอนที่เขาใกล้ เมื่อตอนที่เขาใกล้ตาย ดังนั้นเขาจึงขอพร ข้าไม่แน่ใจว่าจะเป็นการรักษาครอบครัวของราชวงศ์ไว้ด้วยกัน หรือเพราะพ่อที่อ่อนแอของเขา แต่ข้าได้บัลลังก์เพียงเพราะข้าคำมั่นสัญญาอยู่เพื่อข้าของเขา มันเป็นสัญญาที่เขาอนุญาตอย่างเป็นทางการกับข้า ทุกคนคิดว่าข้าเป็นเขา ยกเว้นเจ้าแน่นอน ทำไม ทำไมมีแค่ข้า หลังจากนั้นข้าได้ยินเสียงผีคนรับใช้ในขณะที่ไม่มีใครได้ยิน แล้วทำไมไม่มีใครรู้ชื่อองค์ชายเลย พวกเราจำชื่อคนตายไม่ได้ ชื่อ ชื่อคือแก่นแท้ของการดำรงอยู่ แม้แต่คนตายพวกเขาก็ไม่ค่อยพอใจกับเรื่องแบบนี้เท่าไหร่ ทุกคนเลยลืมชื่อของเขา งั้นมันก็ไม่ใช่เพราะองค์ชายตัวจริงถูกฆ่า ใครเป็นคนสั่งส่งนักฆ่ามาฆ่าเจ้ารู้ไหม แน่นอนสิ พ่อของเจ้ามีศัตรูมากมาย แต่ถ้าคนนั้นตัดสินใจจะไปใกล้ไกลขนาดนี้ เขาคงอยากต้อนเจ้าจนมุมแน่ๆ ในตอนนี้มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เป็นเช่นนี้ โรเซตรู้อยู่แล้วใช่ไหม มาควิสอันฟา งั้นก็มีแต่มาควิสอันฟาที่อยู่ข้างซีมอนสินะ เอ่อ เจ้าต้องการอะไรจากข้ากันแน่ ทำไมเจ้าต้องการให้ข้าเป็นเพื่อนของเจ้าด้วย เพียงเพราะข้าพบตัวตนของเคียนเหรอ ข้า ข้าจะแกล้งทำเป็นไม่รู้แล้วกัน ข้าจะไม่บอกใครทั้งนั้นด้วย โอ้ พระเจ้า ข้าไม่มีเหตุผลที่จะทำให้ จะทำอย่างนั้นหรอกนะ โรเซต ฮะ ตรงกันข้าม ข้าดีใจนะที่เจ้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้า เพราะงั้นจากนี้ไปเรามาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันดีกว่านะ ไม่มีใครจำข้าได้ยกเว้นเจ้า ลองคิดดูแล้ว รูปลักษณ์ตอนนี้เจ้าอาจจะไม่คุ้นชิน หึ เจ้าคุ้นกับรูปลักษณ์นี้มากกว่าสินะ รูปลักษณ์นี้คล้ายกับสภาพธรรมชาติของข้า ดังนั้นข้าจึงสร้างภาพนี้ สร้างภาพนี้เมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้า ถึงอย่างนั้นเจ้าก็ยังกลัวข้าอยู่เหรอ คงอย่างนั้นสินะ ถ้าเป็นแบบนี้ดีกว่าไหม อืม อย่างที่คาดไว้ เจ้าชอบแบบนี้มากที่สุด ถ้าเจ้าเป็น ถ้าเจ้าเห็นรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปของข้า มันจะไม่น่ากลัวสำหรับเจ้า ข้าจะทำตามที่เจ้าสั่ง งั้นช่วยมองข้าสักหน่อยได้ไหม <laughs> ข้ารู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายข้าตอนนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าเขาไม่จำเป็นต้องทำให้ข้าพอใจเช่นนี้ แต่ แต่แค่อยู่แบบนี้อย่าเปลี่ยนร่างอีกนะ ตกลง ข้าจะทำข้าคิดว่าเจ้าชอบรูปลักษณ์แบบนี้ที่สุดสินะ ตราบใดที่เรายังเป็นเพื่อนกัน เจ้าจะไม่ทำอะไรเลวร้ายอีกใช่ไหม ตั้งแต่แรกข้าไม่ได้คิดสักนิดว่าจะทำให้เจ้าอยู่ในอันตราย เมื่อกี้ข้าจัดการปัญหาไปแล้วไม่ใช่เหรอ กับผู้ชายที่คิดจะทำร้ายเจ้าน่ะ แล้วข้าล่ะ ข้าไม่ได้ทำอะไรเลย เจ้าไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อให้เราเป็นเพื่อนกันหรอกนะ แค่คุยกันและใช้เวลาร่วมกัน ถ้าเราอยู่ด้วยกันเราสามารถทำอะไรก็ได้ เพื่อนตัวน้อยที่น่ารักของข้า ข้าดีใจที่ได้พบกับเจ้ามาก จากจากนี้ต่อไปข้าจะปกป้องเจ้าเอง ฮะ ดังนั้นถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่อยากคุยกับข้าตอนนี้ ข้าเข้าใจ คราวหน้าก่อนที่โรสเลตจะคิดถึงข้าก่อน ข้าจะไม่ตามหาเจ้า แต่เมื่อเวลานั้นมาถึง ข้าคิดว่าเจ้าคงจะไม่กลัวเจ้าแล้ว ข้าคิดว่าเจ้าคงจะไม่กลัวข้าแล้ว เราคงจะได้พบกันอีกนะ อีกครั้งนะ